ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจแต่ก็แปลกใจด้วย เพราะว่า
<laughs> เออ
เพราะว่าเอ่อเป็นอะไรที่เหมือน ห้าหก ปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเราไม่ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องการแต่งกายสักเท่าไหร่ละ เหมือนก็จะเอาสะดวกเอาเร็ว แต่ว่าก็รู้สึกดีใจที่ได้เข้าชิงกับรางวัลนี้ค่ะ
อืมแอบลุ้นแอบหวังขนาดไหนคะพี่เชอรี่ขา
ไม่ได้หวังไม่ได้ลุ้นเลย เพราะว่าจริงๆเข้าชิงนี่ก็คือดีใจมากแล้ว เพราะว่าที่คนนึกถึงด้วยหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ได้แสดงละครเลยด้วยหนึ่งแล้วก็เอ่ออย่างที่บอกว่า ห้าหก ปีที่ผ่านมาการแต่งกายของเราก็คือน้อยลงมากๆเน้นเรื่องการแบบถูกกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่านั้น
อืม อืม เราคิดว่าการแต่งกายของเราอะไรทำให้แบบกรรมการรับไปพิจารณาไปอะไร
อ๋อค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเอ่อตัวเราเองอ่ะเป็นคนชอบใส่โทษนะคะ ตัวเราเองเป็นคนชอบใส่ผ้าไทยแล้วก็เป็นคนชอบเอ่อใส่ผ้าพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยเราแล้วแล้วเราไม่ใช่ใส่เฉพาะตอนออกงาน
จ้ะ อืม ค่ะ
เราอาจจะไปแบบว่าปรับเป็นสไตล์ในชีวิตประจำวันของเราเวลาไปไหนมาไหนด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกชอบกับมันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
ก็ก็อาจจะเป็นตรงจุดนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ถ้าหนูเปิดตู้เสื้อผ้าพี่เชอรี่ออกมานี่จะได้เห็นผ้าไทยเยอะขนาดไหนอะคะ
อ๋อไม่ไม่เยอะขนาดนั้นเลยค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนใส่เสื้อผ้าซ้ำๆด้วย
อ๋อ เหรอ
ใช่ๆก็ไม่ได้แบบคืออย่างที่บอก หก ปีที่ผ่านมาพอทำงานด้านสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
อืม
ก็จะเหมือนสนใจในเรื่องของการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุดอะแล้วก็เหมือนพยายามอะไรที่มันใส่ซ้ำหรือเอาไปแบบว่าปรับในการใส่ได้
ค่ะ อืม
mix and match ได้อะไรเงี้ยเราก็จะเน้นเป็นอย่างนั้นค่ะ
อืม อย่าง อย่างแบรนด์ดัง ๆ ที่เขาออกกันมาใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย เราต้องติดตามขนาดนั้นไหมคะพี่เชอรี่
ไม่ค่อยเลยเอาจริงๆว่าตอนนี้ก็คือน้อยมากๆ คือการช้อปปิ้งของเราถ้าเทียบกับ หก ปีก่อนหน้านี้ก็คือแบบ
<laughs>
เป็นกราฟที่ตกลงแบบว่าอย่างเห็นได้ชัดอะไรเงี้ยค่ะ
อา
แต่ว่าก็จะสนับสนุนอย่างเงี้ยเป็นผ้าผ้าจากเอ่อพื้นเมืองผ้าเกาะยออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
หรือว่าผ้าแบบชนพื้นถิ่นอะไรเงี้ยเราก็จะชอบอะไรอย่างนี้
อืม เรียกว่าแวะร้านไหนร้านนั้นเลยไหมคะ พวก ถ้าเป็นเสื้อผ้าแบบนี้
ก็ค่อนข้างเราเราเรียกว่ามันเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน
เออ
เออใช่ค่ะ
อย่างปริมาณเงินล่ะคะที่ในการซื้อ ในการควักกระเป๋าในแต่ละเดือนในการซื้อเสื้อผ้า อะไรอย่างเงี้ยมันหายไปขนาด
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะไม่เยอะเลยเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าพยายามใช้ของทุกอย่างให้มันคุ้มค่าอะค่ะ
ค่ะ ถ้า ถ้าเมื่อก่อนหลักล้านได้ไหมคะ?
ไม่ได้ค่ะ
ก็ยังไม่ได้
เดือนละเหรอคะไม่ได้พ่อตีเลยนะถ้าแบบว่า
เดือนละ อ้าว เหรอ ถ้า ถ้าตอนตอน
ไม่ได้
ตอนนี้เป็นหลักสักเท่าไรดีคะพี่เชอรี่ขา
ตอนนี้เรื่องเสื้อผ้าเหรอคะ
อา
โอ้โฮไม่ได้ช็อปทุกเดือนเลยด้วยซ้ำ
บางเดือนก็ไม่แทบ ไม่ได้ ไม่ได้ช็อป
ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราพยายามใช้เสื้อผ้าเดิมที่มีอยู่เพราะเราก็ถือว่าเราก็มีแน่นเต็มตู้เหมือนกันแต่เราก็ชอบบ่นว่าที่ผ่านมานะคะไม่มีเสื้อผ้าจะใส่เลยแต่พอมองไปมองมามันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะที่เราสามารถเอาของเก่ามาใส่ได้แล้วก็มันก็จะมีแบบแฟชั่นที่วนมาจากของเดิมที่เมื่อ
ใช่ไหม อา <laughs>
สิบยี่สิบปีที่แล้วอย่างเงี้ยยังเอามาใส่ได้อยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม มันไม่ได้เป็นปัญหา
ชุดนี้ก็ห้าหกห้าปีที่แล้วได้อะไรเงี้ยมันก็ยังใส่ได้อยู่
ไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องความ
ค่ะ
ของความสวยกับผู้หญิงใช่ไหมครับ การมีเสื้อผ้า อะไร อย่างเงี้ย
เออ อย่างตัวเชอรี่เองอะ เวลาเชอรี่ซื้ออะไร เชอรี่ชอบซื้อของที่มันแบบใช้ได้นานอยู่แล้วด้วย คุณภาพดีใช้ได้นาน แล้วก็
อืม
เหมือนเป็นรูปทรงที่มันแบบว่าคลาสสิก อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็การแต่งตัวสำหรับเชอรี่อะ คือมันเป็นเรื่องรองจากความมั่นใจจากข้างในของเรา
จ้ะ
อืม
อืม อะ ถามแวบ
ถามเรื่องละครหน่อยค่ะตอนนี้เป็นยังไงได้ไปถ่ายหรือยัง
ค่ะ ฮะ
ของพี่เคน
อ๋อ ค่ะ เอ่อ ตอนนี้ยัง ค่ะ ไม่ เพราะว่ามีเรื่องหนึ่งติดต่อมา ยังไม่ได้รับก็เลยงงว่าเอ๊ะ
อ๋อ
<chuckles> ค่ะ
ของพี่เคนได้ไปถ่ายหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
อ๋อเตรียมตัวยังไงบ้างพี่พี่เชอรี่หายจากละครไปนาน
<chuckles> ก็ตื่นเต้นนะค่ะ เพราะว่า เอ่อ ส่งบทหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็แต่ว่าบทคำพูดน้อยมาก
อืม
มีแค่ซีนเดียว <chuckles> ค่ะ
อืมอันนี้พี่เชอรี่ต้องแบบเล่นเป็นตัวเองหรือว่าต้องเป็นตัวอื่นนะคะ
เล่นเป็นตัวเองนะคะ เท่าที่เขาบอกนะคะ
เออ
อืม ต้องเกาไหมคะ กลับมาเล่นละครครั้งนี้
ก็อาจจะต้อง เพราะว่าเรา เอ่อ เหมือนได้ยินมาว่ายุคเนี้ย ยุคนี้ <chuckles>
อา ๆ
เขาแบบว่าเปลี่ยนการทำงานแบบหมายถึงว่าเรื่องของกล้อง เรื่องของอะไรต่าง
อาๆ
ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะตื่นเต้น <chuckles> ค่ะ
<laughs> ต้องไปศึกษามุมกล้องใหม่อย่างงี้เหรอ?
ต้องไปศึกษานิดหนึ่งว่าเขาไม่ switching กันแล้ว
ยังไง
เออ <laughs>
อะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วอย่างเรื่องใหม่ล่ะคะตอนนี้ที่ที่ยังลังเลยังไม่ตัดสินใจรับเพราะอะไร
ค่ะ ก็อ่านบทอยู่ แต่ว่าเรียกว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่แบบ หก ปีมาแล้วอะที่อ่านแล้วรู้สึก
อืม
ว้าว เริ่มแบบมีความว้าว แล้วก็
เออ
อยากเล่นละคร
อืม
มีความรู้สึกว่าคิดถึงการแสดง
คิดถึง
อืม แต่ก็ เอ่อ ต้องดูเรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างอะค่ะ ที่ ที่ความ เอ่อ เหมือนเราก็มี limit ของเราในการทำงาน อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ต้องมีการพูดคุยอะไรให้มันเรียบร้อยค่ะ
พอพอกลับมาอย่างเงี้ยค่ะบทมันต้องประมาณไหนมันต้องปังมันต้องแบบเด่นหรือต้องยังไงไหม
ของบทของเชอรี่ ก็คืออ่านแล้วชอบอะ
อืม
อ่านแล้วชอบ แล้วรู้สึก link connect กับตัวละครตัวนั้นน่ะ แล้วรู้สึกว่า อุ๊ย อยากแบบถ่ายทอดตัวละครตัวนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กลัวแบบคนลืมเอ้ยคนคนดูแบบคิดถึงเขาบ่นอยากเจอพี่เชอรี่ในจออะไรเยอะไหม
ใช่ ๆ ก็มีคนพูดอยู่ ก็ขอบคุณแบบดีใจมาก ๆ ที่คนไม่ลืม เพราะว่าโลกมันหมุนเร็วเนาะช่วงเนี้ย หายไป หก ปีก็อาจจะแบบว่าเป็น เทียบเป็น สิบ ปีของสมัยก่อนได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ต้องมีไปเรียนการแสดงใหม่เลย
อยากนะ <chuckles> อยากไปเรียนการแสดงค่ะ
เออ
จำเป็นเพราะว่ากลับมาต้องปังเลยไหมคะ บทนั้น
ก็เอาที่เราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าแบบเต็มที่ แล้วเรามีความสุขกับมัน แล้วรู้สึกแบบไม่มีกั๊กอะ
เออ
นึกออกไหม แล้วก็
อืม
จะได้ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่คนดู
ต้องเป็นแบบเรื่องที่เรามีส่วนร่วมด้วยไหมคะพี่เชอรี่ขา
ส่วนร่วมในแง่ไหนคะ?
ส่วนร่วมในการแบบว่าในการออกความคิดเห็นดิไซน์ต่าง ๆ หรือ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เอาแค่ตัวละครที่เรารับผิดชอบดีกว่าอืม
อืม อะ ขอ
<chuckles> ค่ะ
งั้นขอแว็บถามเรื่องหัวใจหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เชอรี่ขา
เป็นยังไงเหรอคะ เอ่อ
อา มี มี มีเข้ามาหรือยังคะ
ไม่มีเลยค่ะ
โสดสนิท
เป็นศูนย์
<chuckles> ไม่รู้ค่ะ เหมือนโอเค
อา
เออไม่เหงาเหรอคะ
ใช่ ด้วยความที่เป็นคนแบบอยู่คนเดียวได้แล้วก็ชอบอยู่คนเดียวด้วย
พี่เชอรี่ขอตรงกลางขอตรงกลาง
อืม ก็เลยรู้สึกว่าโอเคค่ะ
ไม่ได้คิดว่าแบบช่วงแบบบั้นปลายชีวิตเราอยากจะมีคนมาดูแลหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมองไกล
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือถ้าคบวันนี้จะอยู่ถึงบั้นปลายหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ๆอ๋อ
คือคือเอาเป็นทีละ step ละกันนะคะก็คือว่าเอาว่าแบบถ้าไม่ได้ปิดนะคะแต่หมายถึงว่าถ้าเจอคนที่เรารู้สึกว่า
อ่า ค่ะ
เออ เรา เรามีความสุข เอ่อ ที่จะอยู่ด้วย พร้อมที่จะปรับตัวไปด้วยกันได้อย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่ได้ปิด แต่ว่าถ้าไม่ได้แบบทำให้เราสบายใจขึ้นกว่าตอนที่เราอยู่คนเดียวได้
ไม่มีดีกว่า
ก็อยู่คนเดียวดีกว่าใช่
ต้องรักสิ่งแวดล้อมไหมคะ
ต้องค่ะ
<chuckles> ถ้ารักได้จะดีมากเลยค่ะ
แต่ว่ารักเรามากกว่าได้ไหมคะ
ดีมากเลยค่ะ
อา <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่เชอรี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เชอรี่ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
ใส่ใส่ใส่ค่ะ
insert นิดนึง